ว่าครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นด่านสุดท้ายของโซนนี้นะครับ ถ้าไม่นับหนึ่งทับเจ็ดกับหนึ่งทับแปดซึ่งเราไม่เล่นกันอยู่แล้ว เพราะด่านสองด่านนั้นไม่ให้ทำอะไรมาก ด่านหนึ่งทับหกครับ ให้ทำ เค โอ ไอตัวนี้ครับสามรอบ เฮ้ย ปอยาวแมวมา แมว เค โอ น้อย ไอสัตว์
ตึ๊ด
ไม่ไหว
เย้
มึงลืมเหรอว่าแมว เค โอ น้อย
ตับไตที่ไม่ไหวก็อาจจะเป็นไหวก็ได้
แต่มึงอย่าลืมดิว่ากูอัดได้แค่รอบเดียว แล้วกูอัดยาว กูตัดต่อยิ่งยากอยู่ เอาที่มึงสบายใจเลยปอ มึง มึงต้อง มึงห้ามตาย
เอ้ยมันไปตามพี่อ่ะ
กูโยนเฮได้มึงแล้ว โยนให้แล้ว
โอ้ยดี
ระหว่างนี้กูขอ มึงก็วิ่งหนีรอรอไปก่อนละกัน ถอย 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 มันยิ่งตีแรงๆอยู่
โอ้ย
ไปยุ่งกับมันทำไม อันตรายมาก อ๋อ เนี่ยครับ หนึ่งรอบแล้ว ถอย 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 รักษาระยะ รักษาระยะ วิ่งเร็วด้วยเนี่ย ตีไม่โดนเลย
มีเดียวตลอดสกิลซัพพอร์ตหน่อยเร็ว
มานายังไม่พอว่ะ เนี่ย มานาแค่สี่เอง support เธอตั้งสิบ อย่าแถะ อย่าบู๊ดิ อย่าโบ้ มึงก็เดินดิ
เย้เลยสิบสาม
มึงไม่ต้อง มึงเดินวนรอบๆ สามร้อยหกสิบองศาเลย สองรอบแล้ว อ๋อ ดีนะครับที่ค้างคาวผมมี เค โอ เยอะอยู่พอสมควร
เอ้ย
เกลียดตายนะมึง ถ้ามึงไม่ใช่แมว
งอ
มึงหลบไม่พ้น แล้วมึงก็ลาโลกได้เลย มึงก็เล่นอะไร น่าจะปล่อยให้มันตาย
เอ้ย อาตาย
อ้าว สวัสดีเพื่อน โอเคครับ mission complete แล้วนะครับ โอเคครับ งั้นวันนี้ ปอมาเร็วดิ งั้นวันนี้เราก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนละกันครับ
เออเออ
สวัสดีครับ